สวัสดีครับ Aoo Run ครับ อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆอืมหนึ่งวันหลังจากเราวิ่งยาวครับ Recovery ครับผม <laughs> อันนี้คือสูตรครับ คือทฤษฎีครับ <laughs> แต่วิธีปฏิบัติมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันในแต่ละคนนะครับ ผมเคยบอกว่าใส่แตะจ็อกหญ้าใช่ไหมครับ Recovery เนี่ย วันนี้ใส่รองเท้าดีๆครับ รองเท้าดีๆ <laughs> หมายถึงว่าไม่ใช่รองเท้าอื่นไม่ดีนะครับ แต่เป็นคำว่ารองเท้าดีๆ ในความหมายที่มีคนถามมาวันก่อนนะครับว่าทำไมใส่แตะอยู่นั่นน่ะไม่ใส่รองเท้าดีๆ <laughs> ก็เนี่ยใส่แล้วครับ คู่นี้แบบอีกสิบบาทจะห้าหลักอ่ะ เออ ของเป็นตัวท็อปของของ Craft ครับ Craft ที่เขาเขาสนับสนุนอยู่นะครับ เป็นตัวท็อปเลยครับ เป็น Best Fast Shoe of the Year ของปีที่แล้วเลยครับ จากการจัดอันดับของเมืองนอกเลยนะครับ Craft รุ่นอืมอะไรไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ชื่อยาว นั่นแหละครับ เป็นตัวท็อปซึ่งเป็นรองเท้าที่ดีมาก มีคาร์บอน แล้วก็เบา แล้วก็อืมคุณสมบัติเด่นเยอะ เยอะมาก ผมเคย เคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว ทีนี้ จะพูดถึงเรื่องว่า Recovery อะไรของมึง มึงใส่ Super Shoe มาเนี่ย แล้วมาลงคอร์ดด้วยเนี่ย ก็มันอาจจะฟังดูย้อนแย้งนะครับ วิ่งยาววิ่งจริงใส่แตะ แต่ <laughs> Recovery ดันมาลงคอร์ดซะงั้น ก็มันก็แล้วแต่ผมว่า ผมว่าหลักการมันอยู่ตรงที่ว่าสลับสลับปรับเปลี่ยนนะครับ อันนี้ความคิดผมเองนะครับ จากจากที่ยาวๆ หนักๆทำยังไงอืม one jog recovery เราทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับอ่าไอ้ช้าก็ช้าแหละ ไอ้เบาก็เบาแหละ ก็ถูกแหละครับ แต่ในเรื่องพฤติกรรม practical มันอาจจะให้มันต่าง คือเมื่อวานผมวิ่งยาวแล้วก็อืมร้อน อ่า แล้วก็ยื้อ แล้วก็เหนียวอยู่นั่นน่ะ วันนี้คือการวิ่งที่ค่อนข้างอิสระ พื้นก็ดี รองเท้าก็ โอ้โห เหมาะกับคอร์ดแบบนี้เนี่ย คือทุกอย่างมันก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการวิ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ส่วนจะหัวใจยังไงก็อยู่ที่เราดีไซน์แหละครับ เนี่ยผมก็ก็ยัง keep ให้ต่ำอยู่อะไรต่ำอยู่แหละครับ เพียงแต่ว่าก็วิ่งให้ได้สนุกขึ้น วิ่งให้ได้ flow ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ ผ่านไปเนาะ ก็ ขอบคุณเพื่อนที่เห็นกางเกงตัวนี้กันครับ เนี่ย ผมก็อยากทำมากครับ ผมอยากทำกางเกงวิ่งนานแล้วครับ แต่กางเกงวิ่งทำยากครับ เอ่อ ยากยังไง ก็ยังไม่รู้ครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าทำยากครับ แต่ก็อยากทำ อยาก อยากมีโลโก้ตรง ตรงขากางเกงนั่นแหละ มีหลาย ๆ แบบ ผมมีโลโก้เยอะ ก็อยากทำ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เพื่อน ๆ ก็ดูแลสุขภาพกันดี ๆ นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ